ความคิดเห็นไม่ตรงกันเฉย
ลงไปแล้ว
ลงแล้ว
ทหารอยู่ร่องน้ำ
ออกมาแล้ว
กระจุยกระจายกระเจียวกระเจ้ากระเจิดกระเจิงอารวยต่างคนต่างผายต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยัดเยียดเจ้าแม่ประดูเงินล่องน้ำแดงล่องน้ำเงินในน้ำเรือดีสิงห์ปทุมจากปทุมธานีวัดช้างไล่บนไล่เบียดเอาไว้เรือตัดเชือกเที่ยวที่สองต่างคนต่างผายกันมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดูเงินผายแรงจะแสงดีจะแสงดีแต่ว่าจะเหลือสิงห์ปทุมไล่บี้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 สิงห์ปทุม100 เมตรแรกกอดได้แสงได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ไม่รู้400 เมตรเอาละเว้ยอย่างนี้เบิร์ดถ้าเบิร์ดเจอเหมือนไม่น้อยเจอไม่หลวงเจอกันกับบานเหลืองบางกระชอนล่องน้ำแดงเรือดีบอกว่าเรือดีเป็นว่าเจ้าแม่ประดูเงินเจ้าแม่ประดูเงินกองทัพเรือกองทัพเรือภัยแรงแดงหนีสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมจะนายยกไก่อ่างแก้วไม่ยอมไม่ยอมไม่ต่อ ไม่แล้วพยายามไล่เบิร์ดไล่บี้ไล่กันยี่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 ทันไม่ทัน
110 เมตรสุดท้าย110 เมตรสุดท้ายเอาละโว้ยแต่จะไม่หรือไม่ไม่แต่จะไม่หรือไม่ไม่ในขณะนี้สิงห์ปทุมยังนำอยู่สิงห์ปทุมยังนำอยู่เอาเลยมาดูกันพี่มาดูกันพี่มาดูกันพี่มาดูกันจะสั่งมาดูกันจะสั่งดูกัน
จะสั่ง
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 ดูกันเข้า
แม่ปีพาดก็จะให้ลาดลิเกิงก็จะให้ร้องลิเก
ลองทศพรจันเกิดครับโปรโมเตอร์บอกเหมือนเมียหลวงกับเมียน้อยตบกันเลยครับพี่น้องครับ
ออกแล้วสวาย หลานชายแสวง
แม่ แค่นี้เนี่ย
แค่นี้เนี่ย
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
พอแล้ว
เดี๋ยวตัดสินเดี๋ยวตัดสิน
ครับครับใจเย็นครับใจเย็น
The winner is สิงห์ปทุม from Blue Zone 这轮的获胜者是สิงห์ปทุม
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับสิงห์ปทุมเป็นเรือชนะ สิงห์ปทุมเป็นเรือชนะครับพี่น้อง